ว้าว นี่ค่ะ ตัดเหลือน้อยเดียว หญ้าไม้ยราบหมดละ หมด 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 เหลือแต่ต้นนั้นกระถินน้อยเดียวนะ เดี๋ยวก็แล้วอะ ดู ลมเย็นขนาด ฝนที่จะตกให้มา เย็นเนอะ อยู่ตรงนี้เย็นเย็น เย็นเจ้าเย็นบ่ฮ้อนเลย ว้าว ไร่นาสวนผสมของเรา เห็นไหม ตัดก็จะแล้วละ โอ้ย ฝนตกมาแต่นะ ปุ้นนะ ฝนตกลูกบ้านแม่เหียมาปุ้นนะ โอ้ เนี่ย ชิโน่ก่อนนี่ น่ะ ปุ้นน่ะ ฝนตกมาปุ้นละน่ะ ดูนี่ก็จะตก มันซ้อน นี่แม่เหียตกแล้ว ปุ้น ปากบอก ลายดอยตกแล้วนั่นน่ะ ขาวเพี้ยปุ้นน่ะ น่ะ ป่าไม้ปุ้นน่ะ น่ะ เฮ้ย เยียะก๋านก่อนเจ้า เยียะก๋านก่อนเจ้า ฝนจะตกแล้ว สดชื่นมาก โอ้ สดชื่นมาก เยียะก๋านวันนี้บ่มีแดด เย็นเย็นนะ ฝนก็จะตก มาปุ้นละ มาปุ้นละฝน ดู ดำปื้อ ขาวเฟี้ย นี่ขาวเฟี้ยตกแล้ว นี่ดำปื้อจะตกแล้วนี่ เจ้าของรถไถเด้อ